สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูวิธีการซื้อเกมโดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ต้องนั่งเปิดเครื่อง Xbox อยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยเข้ามาป้ายยาเกมราคาถูกเนี่ยเราก็อยากจะขึ้นรถบัสกับเขาบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้มือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยต่อเป็น Remote Play เข้าไปเนี่ย พอเปิดเครื่องปุ๊บ เราก็จะติดปัญหาว่าเอ้ยทำไม ฉันไม่สามารถเข้าไปใน store เครื่อง Xbox ได้ เพื่อที่จะซื้อเกมแบบเร่งด่วนเวลาที่แบบเพื่อนๆมาป้ายยานะ ซึ่งหลายๆคนก็จะกังวลว่า เฮ้ย โจรพวกพระเขียวอย่างเราเนี่ยจะตกรถบัสหรือเปล่า วันนี้เนี่ยผมมีวิธีเข้าไปซื้อเกมใน store โดยผ่านวิธีการ Remote Play นะครับ แต่ว่าวิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่อยู่นอกบ้าน แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้งานนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรา Remote Play ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ย ก็จะไม่สามารถเข้าไปใน Store ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรา Remote Play ผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะสามารถเข้าไปใน Store ของเครื่อง Xbox เพื่อที่จะซื้อเกมได้นะครับ
ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีแอป Xbox นะครับ แล้วก็เข้าไปโหลดที่ Microsoft Store นะครับ เรากดที่ปุ่ม Windows ครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ Store แล้วเราก็เลือกที่ตัว Microsoft Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาข้างบนเลยครับ Xbox นี่ฮะ แล้วก็ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วมันก็ให้เลือก Open นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ติดตั้งเราก็เลือก Install ไปแล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นแล้วก็เข้าไปเปิดแอปกันเลยครับ
โอเคเราเปิดแอป Xbox กันในคอมก่อนเลยนะครับ ก็คลิกเปิด อันนี้ผมเปิดรอไว้แล้วเนาะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตรงไอคอนข้างบนนี้ครับ ที่เขียนว่า Console นะครับ แล้วก็ คลิกเลยครับ แล้วก็เลือก Xbox Console On นะครับ ปึ๊บ แล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากเราเข้ามาแล้วเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมเซตค่ายังไงนะครับ เวลาที่เราปิดเครื่องนะครับ ให้เราเข้ามาตรง Setting นะครับ ก็คือมาตรง General นะครับ เลือก Power Option นะครับ แล้วก็เลือก Sleep ครับ เสร็จแล้วก็กดออกมาครับ เวลาที่เราปิดเครื่องเนี่ย ให้เรากดที่ปุ่ม Xbox นะครับ ค้างไว้ แล้วก็เราเลือกที่ Turn off Console นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า เวลาที่เราจะเข้า Store ผ่านการ Remote Play โดยใช้มือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ย มันจะเด้งว่าไม่ให้เราเข้านะครับ แค่เรากดเข้า Store เนี่ย มันก็ฟ้องแล้วว่าเข้าไม่ได้ ทีนี้เรามาดู เวลาที่เราเข้า Remote Play ผ่านทางคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าตัว Store เลยนะครับ ปั๊บ นี่ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ติด Error อะไร เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูสักเกมหนึ่งนะครับ สมมติผมเข้ามาที่อันนี้ครับ Chrono Cross แล้วก็กดที่ buy ครับ เนี่ยครับ เราสามารถกดเข้ามาถึงหน้าซื้อได้เลยนะครับ ผมไม่ได้กดซื้อนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ร้อนใจเอ้ยโจรโพกผ้าเขียวอย่างเราเนี่ยจะตกรถบัสเขาหรือเปล่าเวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ ได้อยู่หน้าคอมเนี่ยก็โชคดีไปแต่สำหรับคนที่ อยู่กับแค่มือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยก็รอลุ้นเอาว่าจะทันเวลาที่ราคามันเด้งกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ